มาดูกันว่าในผ้ากันเปื้อนพนักงานสาวเสิร์ฟมีอะไรบ้าง เริ่มเลยเริ่มเลย คือด้วยผ้ากันเปื้อนนะคะมันจะมีหลายแบบเนาะโดยตัวเนี้ยที่ใส่อยู่เป็นแบบสามกระเป๋า มีหนึ่งมีสองแล้วก็มีสามข้างหน้านะคะอ่ะเฮเริ่มจากกระเป๋านี้ก่อนเลย อันนี้คือเพิ่งกลับมาจากทำงานเลยนะ อ่ะ <laughs> กระเป๋านี้ก็จะมีหลอดที่สภาพแบบ terrible มากๆนะคะ สภาพแบบทุเรศมากๆนะคะอ่ะและอันนี้ก็จะเป็นยาดมนะคะ ใช้ยังไงก็คือเปิดฝาออกมานะคะ แล้วก็ แล้วอันต่อมาก็เป็นลิปสติกนะคะ เออ มันเป็น liquid balm อืม สีสวยมาก สีสวยมาก มีปะไม่มีแล้ว อ่ะ ก็จะเป็นสมุดนะคะ เป็นแบบ server book ซึ่งข้างในก็จะมีสติกเกอร์คริสต์มาส gas check แล้วก็แบบเมนูพิเศษเอ้ยจริงๆแล้วมันก็ขึ้นอยู่ว่าแต่ละที่เขาจะใช้ยังไง แล้วก็สมุดแยกด้วยนะ เอาไว้สำหรับให้ลูกค้าแต่เราไม่ใช้ค่ะ เราก็คือวางเช็คไปที่โต๊ะเลย ไม่ต้องใช้สมุดยุ่งยากนะคะ หมดแล้วก็เป๋ากระเป๋าตรงกลางมีแค่นั้น อ่ะ อีกด้านนี้ก็จะเป็นปากกา ซึ่งน่าจะมีอย่างน้อยๆเนี่ย แต่ละคนนะต้องมีสองด้ามขึ้นนะคะ อันนี้ไอ้ก็มีปากกา อ่าสี่ด้าม และอีกสองอันนี้ก็จะเป็น Sharpie อ่า เป็น marker เอาไว้แบบเขียนแบบในถุงพลาสติกอะไรเงี้ย คือเราต้องมีแบบส่วนตัวนะ เพราะว่าไอ้ที่ทำงานอะคือแบบมันไม่อยู่เป็นที่อะเข้าใจปะเดี๋ยวคนนั้นก็หยิบ เดี๋ยวคนนี้ก็หยิบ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 แล้วก็คือหายไปไหนไม่รู้ อ่ะ อันนี้คือซื้อมาส่วนตัวตัวเองเลยนะคะ ซึ่งปากกาโดยทั่วไปเนี่ยก็จะมีปากกาที่หลากหลายสีสันแต่ส่วนใหญ่ก็จะใช้สีดำกันนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะว่าหลาย ๆ คนเนี่ยก็จะมีปากกาฟรีที่จุ๊บมาจากลูกค้าบ้าง หรือลูกค้าก็ให้มาโดยเต็มใจบ้าง <laughs> โอเค ซึ่งกระเป๋าผ้ากันเปื้อนของแต่ละคนก็จะต่างๆกันไปว่าใครเขาจะใส่อะไรยัดอะไรลงไป ซึ่งจะบอกว่าบางคนก็มีกระจก บางคนก็มีน้ำหอม เดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยจะมารีวิวลิปที่สาวๆที่ทำงานร้านอาหารใช้นะ แต่ก็ไม่ใช่ทุกร้านนะแต่ว่าร้านส่วนใหญ่ที่เจอมาแล้วก็ร้านที่เราแบบทำงานด้วย แล้วก็ด้วยความที่เราเป็นคนช่างเจาะแจ๊ะเวลาเราเข้าไปร้านอาหารอะไรเงี้ยเราก็จะแบบอุ้ยสีลิปสวยจังเลยหน้าเธอสวยใช้อะไร มันมีแน่ๆมันจะต้องมี conversation ประมาณนี้โอเค เดี๋ยวอันนี้เอาไว้มาต่อคลิปหน้าอ่ะเอาไว้มาต่อคลิปหน้าตามได้อ่ะแล้วก็สำหรับบางคนเขาก็จะมีโทรศัพท์ใส่เข้าไปนะ แต่ว่าส่วนน้อยที่เห็นมากๆเพราะว่าร้านอาหารส่วนใหญ่เขาจะไม่ให้พกโทรศัพท์แบบขณะทำงาน แล้วคนที่พกส่วนใหญ่เขาก็จะใส่ไว้ในกระเป๋ากางเกงบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ย แต่เห็นน้อยมากเลยนะที่จะใส่ไว้ในแบบกระเป๋าผ้ากันเปื้อนแบบเนี้ย